พูดถึงเรื่องของการเป็นมือโปรในอาชีพบ้างดีกว่า หลายคนเนี่ยทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถผลักตัวเองเป็นมือโปรได้เนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าประสบความสำเร็จอ่าอาจารย์แนะนำหน่อยค่ะว่าทำยังไงเราถึงจะเป็นมือโปรในอาชีพของเรา
ครับ มือโปรก็คือ professional
อ่า
เป็นมืออาชีพ
อืม
แล้วถ้ายิ่งเป็นมืออาชีพเฉพาะด้าน กลายเป็นว่ามีคนไม่สามารถจะมาทำแทนเราได้ บางคนเรียนหมอมาเขาก็ต้องมีวิชาด้านด้านนั้นนะบางคนเรียนด้านกฎหมายมา
อืม
เขาก็จะชำนาญทางด้านนั้น
ค่ะ
มันเลยจะมีคำหนึ่งคืออาชีพเฉพาะทางเฉพาะด้านเลย
อืม
นะครับก็เลยไปการเป็นมือโปร
ค่ะ
ความหมายในการเป็นมือโปรผมหมายถึงว่าการที่คนอื่นจะต้องพึ่งพา knowledge ของเรา แล้วมือโปรจริงๆต้องบวกไปกับเรื่องของจรรยาบรรณด้วย ยิ่งเป็นมือโปรระดับสูงเท่าไหร่ คนอื่นก็ต้องพึ่งพาความรู้เรา แล้วเป็นความรู้ที่คนอื่นเข้าไม่ถึง
อืม
พอเป็นถึงจุดนั้นปุ๊บแปลว่าเราต้องสั่งสมชื่อเสียงมาให้ตรงจุดนี้
ใช่
ถ้าเราต้องการจะประสบความสำเร็จ การเป็นมือโปรหรือว่าเรามีความรู้แค่ด้านเดียวอาจจะมีไม่พอ
อืม
เราจะกลายเป็นเรียกเรียกว่า
ค่ะ
specialist หรือเฉพาะทางไปเลย
อืม
แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้บริหาร
อืม
อันนี้มันจะเติบโตได้มากกว่าการเป็นเฉพาะทางได้ในด้านหนึ่งด้วย
ใช่ อ่า
จะต้องเริ่มมีสิ่งที่สองสิ่งที่สาม
อ๋อมันต้องไปให้สุดก่อนอย่างใดอย่างหนึ่งนะเป็นโปรแบบสุดๆก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปต่อยอดในด้านอื่นๆ
ใช่ ใช่
แต่ว่าต้องหาตัวเองให้เจอก่อนนะ <laughs> ว่าคืออะไรชอบอะไร
ใช่ครับ เพราะว่าเราจะกลัวว่าบางคนต้องเป็นมือโปรนะ บางคนทำแต่ละอย่างทำอย่างละปี
ค่ะ
นะครับ มันไม่ใช่มือโปรแต่ละครั้งผมมองว่าใช้เวลาที่ผมเห็นนะครับ มากกว่าหกปีกว่าจะเห็นมือโปรที่คนเริ่มรู้จักสิบปี
ค่ะ